วันนี้นะครับผมก็มาส่งที่นอนนะครับ ซึ่งลูกค้าที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้สั่ง ที่นอนเป็นหุ้มหนังนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นห้องพักนะครับเขาเปิดห้องพักใหม่ครับเป็นห้องพักรายวันห้องพักรายเดือนบรรยากาศที่นี่ดีมาก ด้านหน้าก็ ติดทุ่งนานะครับกว้างใหญ่ไพศาลด้านหลังก็ติดทุ่งนาบรรยากาศดีรอบๆ ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม วันนี้นะครับเป็นที่นอนพร้อมกับเตียงนะครับ เตียงก็จะมีขาสูงสี่นิ้ว ซึ่งใครที่ต้องการอยากจะได้เตียงนะครับ ขาเนี่ยสามารถที่จะสั่งได้สูงสองนิ้วก็ได้สูงสี่นิ้วก็ได้ หรือว่าแบบไม่มีขาก็ได้นะครับ โรงงานก็สามารถที่จะผลิตให้ได้ทุกอย่างนะครับจากโรงงานของเราวันนี้ก็เป็นที่นอนแบบหุ้มหนังทำความสะอาดง่ายนะครับ เวลาลูกค้ามาพักอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีสิ่งสกปรกเปื้อนหรือว่าลูกค้าที่มาพักรายเดือนนะครับ ออกไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่าย ใครที่มีห้องพักสร้างห้องพักอพาร์ตเมนต์รีสอร์ท ต้องการ นะครับจะได้ที่นอนนะครับคุณภาพดีๆนะครับของเรานั้นมีการรับประกันการยุบตัวถึง สิบ ปีด้วยกัน ก็สามารถที่จะสั่งตรงจากโรงงานได้เลยครับ